ล็อกไว้ล็อกไว้ ไปค่อยเดินดีครับ ไปเลย ไปลงขวาลงเดินนิดนึง อ่าไปไป
เรื่อยๆเลยครับดีครับไม่ต้องรีบครับช้าๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมาเรื่อยๆครับสองเมตรครับ ค่อยครับค่อยๆดีครับ
ถอยหลังมาเลยครับแล้วนั่งคุกเข่า เปลี่ยนเป็นการขึ้นทางดิ่งเลยใช่ไหมครับอ่าไม่ไม่ขึ้นบันไดใช่ไหม
ย้อนไปกับป้าเอาไหมล่ะ
ไป ไป ไปไปเข้าล่างโอเคล็อกไว้
ถ่ายรูปกับทีมพยาบาลนะครับ เคลียร์กันเองนะครับคนที่ลงมา โอเคหมดแล้วขอเก็บเลยแพทย์
ล็อกไว้ล็อก
ได้ยินเสียงทีมแพทย์ก็สบายใจแล้ว
โอเค เฮ้ยค่อยเดินครับค่อยเดินนั่นแหละดี เยี่ยมครับเยี่ยมนั่นแหละดี สวยครับ
อะดรีนาลีนให้ร่างกายนะครับนี่เราก็มีหลักการนิดนึง ได้ยินการฝึกทั้งหมดทั้งมวลนะครับไฮไลท์อยู่ที่คู่นี้ครับผม ถ้าเป็น ร่างทั้งตัว โอ้คุณจ้อหล่อมากระทั่งทีมพยาบาลนะครับ
ไม่เป็นไรครับถ้า safety เราดึงก็จะล็อกห้อยเลยครับ
ที่ขอห้ามดุสักครู่นะครับสงวนสิทธิ์ห้ามดุเลยครับคุณจ้อใช้คำสุภาพนิดนึงครับ ครับอุมันม้วน
ปล่อยมือซ้ายเลยไม่ต้องล็อกครับเอ็นเอ็นตัวอีก
อ่าอุมันม้วนปล่อยมือซ้ายครับค่อยๆเอียงไปครับ
ทิ้งไปทิ้งตัวอีก
ทิ้งตัวไปหน่อย
ปล่อยอีก ปล่อยอีกเอ็นไปมือปล่อยเอ็นอีก เอ็นอีกปล่อยมา เออ
คุณจ้ออ่าเสียงดังฟังชัดใช้ได้ครับ
ไปครับ
Let's go
ขวาปล่อยมือขวาก้าวเลยปล่อยอีกขวาข้างดึงข้าง ปล่อยมือขวาครับมือนี้ปล่อยเลยมือฉีกมือขวาข้างๆดีครับดีนั่นแหละเยี่ยม
อ่าลงมาเรื่อยๆครับลงมาเรื่อยๆอ่าค่อยๆเดินลงมาเลยครับสวยงามครับ อ่า
ดี ปล่อยมือขวาออกกว้างดีครับ
อ่าทิ้งตัวมาเยอะ สามเมตรถึงพื้นครับแต่ข้างบนเหลือห้าเมตรครับ
ไม่ค่อยชำนาญต้องอีกสักสามรอบ
ต้องลงอีกรอบนะครับ
อันนี้ พี่เขาไม่ปล่อยมือข้างแล้ว
อ่าถึงพื้นปลอดภัยขอเสียงปรบมือหน่อยครับอ่าขอบพระคุณนะครับทีมแพทย์ อ๋อ ทีมแพทย์ครับเมื่อกี้ตากล้องบอกถ่ายภาพไม่ทันขออีกรอบได้ไหมครับ นั่นแน่เอาบอคุณจ้อเขาบอกเอาบอ
เอาขึ้นมาเลย
<laughs> อ่ะต่อไปจะเป็นการผู้ประสบภัยไม่สามารถเคลื่อนย้ายตัวเองได้นะครับไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ เราดีนะครับ หลักการว่าทำไมต้องเอานักกู้ภัยมากับ ผู้ประสบภัย
หยุด
ตีนะครับ
ไป
เมื่อ safety check แล้วว่าทุกอย่างปลอดภัยแล้วก็จะสั่งทีม belay นะครับค่อยๆปล่อยเชือกนะครับ
ไปช้าๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่าไป
ในระหว่างลำเลียงผู้ประสบภัยนะครับนักกู้ภัยและก็ทีมนะครับจะแจ้งกับทีมแพทย์ด้านล่างนะครับเพื่อเตรียม อุปกรณ์ผู้ภัยถึงพื้นนะครับ ในระหว่างนี้นะครับทีมแพทย์ก็จะเตรียมอุปกรณ์แล้วก็รถ ในการขนย้ายผู้ประสบภัยนะครับขณะที่ทีมแพทย์พร้อมนะครับพร้อมพลเปแล้วก็ทีมแพทย์พร้อมอุปกรณ์นะครับในการเข้าช่วยเหลือนะครับ
สองเมตร
สองเมตร
เราจะต้องลำเลียงผู้ประสบภัยนะครับออกมาให้พ้นพื้นที่อันตรายนะครับแล้วก็ให้ทีมแพทย์เข้าไปดำเนินการนะครับ ตอนนี้ แพทย์เข้านะครับและเคลียร์พื้นที่เรียบร้อย เมื่อพื้นที่ปลอดภัยนะครับเราจะส่งสัญญาณให้ทีมแพทย์เข้านะครับตอนนี้ทีมแพทย์พร้อมที่จะเข้าไปเลยนะครับ ในระหว่างนี้นะครับทีมแพทย์ก็เตรียมความพร้อมนะครับพร้อมอุปกรณ์ที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับครับเราก็จะเข้าไปสนับสนุนทีมแพทย์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและก็นำผู้ประสบภัยส่งโรงพยาบาลต่อไปนะครับ ครับขอเป่าสีฟ้า อี เอ็ม เอส ครับขอสเต็ป การแล้วสัญญาณที่ยังไม่มานะครับจะก็ดำเนินการ ใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจไฟฟ้านะครับ เอ อี ดี นะครับขณะนี้ทีมแพทย์กำลังปฏิบัติการอยู่นะครับในระหว่างนี้นะครับเราจะประสานรถ
ยกออก ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวน
มณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ตามที่กองทัพบกได้รับมอบนโยบาย สาม จึงได้จัดเตรียมความพร้อมของกำลังพลยานพาหนะ ได้ทำการฝึกซักซ้อมแผนบรรเทาสาธารณภัยและการฝึกของชุดช่วยเหลือด้วย กองร้อยมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม กองพันทหารราบที่หนึ่งกองพันทหารราบที่ห้ากรมทหารราบที่เจ็ด กองพันทหารปืนใหญ่ที่เจ็ดทหารพัฒนา สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานชลประทานที่ระวังติดตามสถานการณ์ และการดำเนินการต่อภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้น ทั้งการ
ท่าน ในปีนี้ ในเรื่องของการปฏิบัติเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน อันนี้คือสนับสนุนน้องเนี่ยครับใช่ครับเวลาเกิด
รักษาความปลอดภัยกองร้อยทหารสวัสดิ์เสา ตรงตรงแล้ว
แสดงความเคารพตรงหน้า วันยหัด ยกอกอึบ ดิฉันพันตรีหญิงปรารถนายอดวิจารณ์เป็น
นะครับอาจจะโยนห่วงนะครับอาจจะโยนห่วงโยนเกลอนหรือโยนเชือก
ช่องทางนี้ครับที่เจ้าที่เขาทำความสะดวกให้ครับนำขึ้นมาเลย
ขึ้นจากน้ำมาขึ้นฝั่งแล้วนะครับเราจะต้องมีการ ซี พี อาร์ ทุกครั้งนะครับทุกครั้ง ก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาลครับ ครับตอนนี้นำส่งโรงพยาบาล เรียบร้อยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับได้รับความขอบคุณจาก
ครับวางเลยครับพอแล้ว